สวัสดีจ้า สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนี่เป็นผลการออกรางวัลหวยลาวหวยลาวสามัคคี ประจำวันที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รางวัลเลขสองตัวล่าง เลขที่ออก สองเจ็ด สองเจ็ด รางวัลเลขสองตัวบนเลขที่ออก เก้าสาม เก้าสาม รางวัลเลขสามตัวบน เลขที่ออก เจ็ดเก้าสาม เจ็ดเก้าสาม รางวัลเลขห้าตัวเลขที่ออก แปดสองเจ็ด เก้าสาม แปดสองเจ็ด เก้าสาม นี่ก็เป็นผลออกรางวัลหวย หวยลาวสามัคคี ประจำวันที่ แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด ขอให้โชคดีมีชัย ถูกหวยลาวสามัคคี ได้รับเงินกันทุกคนด้วยจ้า ฝากไว้ในด้วยจ้า ซับตะไคร้กดติดตาม และเป็นกำลังใจ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟัง แล้วมาพบกันใหม่ในผลการออกหวยลาว หวยลาวสามัคคีใหม่ในวันพรุ่งนี้